มาดูกันนะครับ ของเล่นใหม่นะครับสไตล์ DIY เพิ่งได้มานะครับ มาแกะกันดูเลยครับ นี่มีถุงมือนะครับ ให้ด้วย มีโซ่นะครับ ขนาดเล็ก นี่ ประแจนะครับ แล้วก็ไขควง ตัวนี้นะครับผมได้มานะครับ ไม่ถึงพันนะครับ ตัวนี้ นี่เลยสรุปแล้วนะเป็นเลื่อยนะครับเลื่อยตัดไม้ ที่ชาร์จนะครับ ดูให้มานะครับสองตัวนะครับ แบบกลมนะครับ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ดู ผมเลือกซื้อนะครับ แบบไม่มีแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าผมมีแบตเตอรี่นะครับอยู่แล้วนะครับ ของตัวนี้ มาดูกัน ของบล็อกนะครับไร้สายที่ผมซื้อมาน่าจะเกือบปีแล้วนะเป็นปีแล้วนะครับ ตัวนี้ ขนาดนะครับ ตัวนี้800นิวตันนะครับ ถอดน็อตนะครับรถยนต์มอเตอร์ไซค์นะครับ หรือว่ารถไถนะครับ สบายๆนะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็ทดสอบนะครับ ขันน็อตนะครับ นี่น็อตใหญ่มากนะครับ ขันนะครับอัดไปเลยนะครับ สรุปนะครับน็อตขาด ถือว่าแรงดีนะครับ ตัวนี้ นี่ ถือว่าใช้ได้ ซื้อแค่ครั้งเดียวนะครับแบตเตอรี่ก็สามารถซื้ออย่างอื่นนะครับเอามาใส่ได้เลยนะครับ โดยที่ช่วยให้ประหยัดนะครับ ยิ่งขึ้น นี่เห็นไหมครับ มันกดไม่ได้ นี่ มันมีระบบ safe นะครับ safety เห็นไหมครับ ตัวนี้ นี่ กดนะครับ กดตรงนี้ ถ้าเกิดว่าถนัดมือนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ก็กดนะครับแบบนี้ นี่ ถ้าถนัดฝั่งนี้นะครับ ก็กดนะครับ กดตรงนี้ก่อน เห็นไหมครับ safety ถ้าเราเผลอไปกดตรงนี้นะครับ ไม่ได้นะครับ นี่ใช้งานไม่ได้ แตะนะครับ ให้โดนด้านข้าง แล้วค่อยกดนะครับ นี่ ดูถือว่าแรงดีนะครับ มอเตอร์นะครับ เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ ตัวนี้ที่ผมเลือกใช้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ มอเตอร์ brushless นี่จะไม่มีนะครับ แปรงถ่านนะครับข้างใน เพราะว่ายุคนี้นะครับ แนะนำนะครับ อุปกรณ์ไร้สายนะครับ ให้ใช้มอเตอร์นะครับ brushless ทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นมอเตอร์แบบแปรงถ่านนะครับทำให้เสื่อมนะครับ แล้วก็กินไฟมาก เปลืองไฟนะครับ แล้วก็อายุการใช้งานนะครับ น้อยมากนะครับ ก็เลยผมเลือกใช้นะครับมอเตอร์ brushless นะครับ ช่วยประหยัดไฟนะครับ แล้วก็เสถียรนะครับ ดีมาก เดี๋ยวไปทดสอบนะครับตัดไม้กันดู มาทดสอบกันนะครับ ต้นมะม่วงเร็วมาก ดูนะครับ ใช้งานสะดวกดูนะครับ ผลงานนะเมื่อกี้ตัดแป๊บเดียวนะครับ นี่ประหยัดแรงนะครับไปเยอะมาก โล่งเลย นี่นะครับต้นนี้นะครับใหญ่มาก เกะกะนะครับ เดี๋ยวมาตัดกันนะครับ ดูนะครับ ต้นใหญ่เลื่อยนะครับ ขนาดเล็ก ขนาด8 นิ้วนะครับ ตัวนี้ จัดเลยนะครับ ตัวนี้นี่ขานะครับ เรียบร้อย ดูต้นนี้ใหญ่นะครับ แข็งๆนะครับ นี่ นี่ ดูนะครับ ต้นไม้ครับแข็งๆนะครับ ไม่เหลือ นี่ ตัดเสร็จแล้วนะครับ สบายๆเลยนะครับ นี่ แบตนะครับ เหลือๆ ดู นี่ ถือว่าดีอยู่นะครับ ช่วยประหยัดเวลานะครับ แล้วก็เสียงเงียบนะครับ เงียบดี ที่ว่าเหมาะสำหรับนะครับ ตัดเล็กๆน้อยๆนะครับ ต้นไม่ใหญ่มากนะครับ ขนาดนี้ก็ตัดได้นะครับ เหลือนะแบตเตอรี่ ดู มอเตอร์ brushless นะครับ ช่วยให้ประหยัดไฟนะครับ ดียิ่งขึ้น ถือว่าเป็นเทคนิคนะครับ สไตล์ DIY นะครับ ในการเลือกใช้นะครับ เครื่องมือต่างๆนะครับ เจอกันคลิปหน้า สาระน่ารู้ สวัสดีครับ